เรานั่งรถแท็กซี่มาจากสถานีรถไฟเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มาที่โรงแรมฮ็อปอิน เกียวโตประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันค่ะ ราคาแท็กซี่ที่พวกเรานั่งมานี่ 1,800 เยนนะคะ ถึงแล้วค่ะ โรงแรมฮ็อปอินเกียวโตประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวตามพวกเราไปดูนะคะว่าโรงแรมนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดินเข้ามานะคะป้ายฮ็อปอิน ประตูก็เปิดอัตโนมัติอีกค่ะ นะคะด้านโน้น เดินเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นล็อบบี้ของโรงแรม แล้วก็มีเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ภายในบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายอะไร แล้วก็ที่ฝาผนังเขาก็มีแผนผังแผนที่ บอกการไปสถานที่ต่างๆใน เมืองเกียวโตนี่แหละค่ะ ฝั่งโน้นก็เป็นเคาน์เตอร์ อยู่ประมาณนี้ค่ะ เราได้ห้องพักเรียบร้อยนะคะ พนักงานอนุญาตให้พวกเราเช็คอินเข้าห้องเวลา 15 นาฬิกาตรงนะคะ
It's not working.
ตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไป บริเวณชั้นที่ 6 ของห้องพักนะคะ แตะการ์ดก่อนไหมคะหรือยังไง ยังไม่ขึ้นค่ะลิฟต์มาที่ชั้น 6 แล้วนะคะอีกค่ะ ห้องพักของพวกเราวันนี้ ห้องที่ 620 ค่ะ เห็นนะคะ เปิดประตูเข้าไป เดี๋ยวไปดูห้องพักกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาในห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ เป็นห้องที่เราจะนอนนี่แหละค่ะ อยู่ประมาณ 4-5 คืน <laughs> ดูค่ะ อันนี้มีเตียง 2 เตียงนะคะ มีเตียง 2 เตียงอยู่ตรงนี้ เป็นห้องเล็กๆนะคะ มีน้ำดื่ม มีกาต้มน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือประตู อ๋อ ประตูเปิดปิด ระหว่างห้องนอน <laughs> กับห้องน้ำ แต่ห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้น แต่ประตูทางเข้าอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ที่เราเข้ามา แล้วก็ฝั่งนี้เป็นอะไร ฝั่งนี้เป็นทีวีนะคะ มีกระจก มีเคาน์เตอร์ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ห้อยที่แขวนเสื้อผ้า แล้วก็เป็นกระจกเงานะคะ ก็วางอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ด้านนี้เป็นอะไรคะ ด้านนี้เป็นหน้าต่างหรือเปล่า เปิดดูซิว่าเป็นยังไง เปิดได้ไหมคะ เปิดไม่เป็น ดูค่ะ ไม่ขึ้น เอา <laughs> ดูค่ะ เอาเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เปิดแอร์ก่อนจะได้เย็นสบายนะคะดูห้องน้ำ ห้องส้วมของห้องพักเรานะคะ ว่าเป็นยังไง ประตูที่เราเปิดเข้ามาในห้องนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเป็นประตูเปิดออกค่ะ ไม่ได้เปิดเข้านะคะ พอเปิดออกมานี่ค่ะ ประตูเปิดออก คือห้องเขาแคบๆเล็กๆกันนะคะ พอเปิดออกมาตรงนี้ก็จะเห็นเป็นห้องส้วมนะคะ เป็นส้วมค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่อาบน้ำ มีฝักบัวอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีเครื่องสำหรับอาบน้ำครบครันนะคะ มีอ่างเล็กๆให้ยืนอาบน้ำอยู่ตรงนี้ หรือใครจะนั่งอาบก็ได้ ตรงนี้เป็นอ่างล้างมือล้างหน้า แล้วก็มีสบู่ ฝั่งนี้มีแก้วนะคะ ผ้าเช็ดตัวก็เตรียมไว้เรียบร้อยนี่ค่ะ ห้องพักของเขา แต่ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราตั้งข้อสังเกต คือเราไปพักสองโรงแรม ตอนนี้เป็น โรงแรมฮอปอิน แต่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำตรงไหนนะคะ ส่วนมากเนี่ยส้วมของเขาจะคล้ายๆกันนะคะ คือส้วมเนี่ยเป็นส้วมนั่งปกติอย่างเงี้ยแหละค่ะ เหมือนชักโครกนะคะ แต่ว่าพิเศษสุดเลยที่เราชอบมากก็คือ ไม่ต้องใช้สายชำระนะคะ เขาจะมีที่ให้กดชำระอยู่ตรงเนี้ย นะคะ บางแห่งเขาก็จะมีอยู่ด้านหลังหรือด้านข้างอย่างเงี้ย แต่ว่าที่ตรงเนี้ยโรงแรมฮอปอินเนี่ยเขามีอยู่ข้างฝาด้านนี้นะคะเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก แต่ว่าก็มีภาษาอังกฤษให้ แล้วก็มี สัญลักษณ์ให้ ใครอ่านภาษาอะไรไม่ออกเลยก็ดูตามสัญลักษณ์ค่ะเนี่ยนะคะ ต้องการฉีดล้างส่วนไหนก็กดปุ่มนั้นนะคะ แล้วก็ อันนี้จะมีปุ่มสำหรับ กดชำระส้วมนะคะที่เราใช้แล้ว แต่บางแห่งก็เป็นแบบอัตโนมัติเลย พอเราใช้บริการเสร็จเราเดินออกมา ส้วมเขาก็จะล้างของเขาไปเองนะคะ คือชักโครกลงไปเองของเขา นี่ก็คือห้องพักของพวกเราที่โรงแรมฮอปอินเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นค่ะ บริเวณล็อบบี้ตอนเช้านะคะ ที่โรงแรมฮอปอินนะคะ ก็มีผู้คนมารอรับประทานอาหารเช้า โรงแรมฮอปอินที่นี่นะคะ ที่เกียวโตประเทศญี่ปุ่นเขาจัดอาหารเช้าด้วยนะคะเข้ามาในห้องอาหารเขานะคะดูผู้รอคิวก็ยาวเหยียดมีถาด แล้วก็ตรงนี้อุปกรณ์รับประทานอาหารมีช้อนมีส้อมมีตะเกียบ อันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นถาดหลุมนะคะ อาหารก็จัดประมาณอย่างเงี้ยที่เตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะจัดอุปกรณ์ต่างๆไว้ คือให้ take away ได้ด้วย เขาบอกว่าอะไรคะ For take out only, please do not use them for dine in orders นี่ค่ะ คือถ้าใครจะแพ็คไปรับประทานข้างนอกก็ได้นะคะ เรามาดูอาหารที่เขาจัดไว้นะคะ อันนี้ก็คือ ขนมปัง อันนี้ขนมปังปิ้ง เนี่ยอันนี้ก็จะประมาณอย่างเงี้ยชีส ในถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเตาปิ้งขนมปัง นะคะ ก็จะประมาณอย่างเงี้ย ใครปิ้งไว้ก็ดึงออกมานะคะก็ตั้งเวลา ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นคอนเฟลกค่ะ มีถ้วยให้ด้วย เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นนมสด แต่อันนี้ไม่ทราบว่าคืออะไร แต่น่าจะเป็นกาแฟเย็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นกาน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นกาน้ำร้อน น้ำร้อนแต่เครื่องนี้ไม่รู้ทำ ชากาแฟได้หรือเปล่านะคะ ก็เตรียมไว้ก็จะประมาณอย่างเงี้ย แต่เคาน์เตอร์ของเขา ฝั่งด้านนี้นะคะเคาน์เตอร์ด้านนี้นะคะ อันนี้หม้อหุงข้าวอุ้ยเหมือนบ้านเราเลย นี่นะคะ นี่หม้อหุงข้าวค่ะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ ดูกินกับข้าวหรือเปล่าคะ อย่างเงี้ย แล้วก็มีมิโซะซุป เนี่ยนะคะเป็นเคาน์เตอร์นี้ ที่เขาจัดไว้ มาดูอาหารเช้าของพวกเราที่โรงแรมฮอปอินนะคะ คือเรามาพักที่นี่มาพัก2คน แต่เขาให้คูปองอาหาร1คนนะคะ เราได้ทั้งหมด4ใบ เพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่4คืน เราก็เลยใช้บริการ2ใบเลยค่ะ แล้วก็ห้องอาหารของเขาก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ มองไปที่นั่งก็ไม่เยอะไม่กว้างไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็อาหารต่างๆเขาจัดไว้ก็ไม่เยอะนะคะ ผลไม้ไม่มีเนี่ยอาหารมีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็มีถาดหลุมเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ มีหลุมเล็กๆน้อยๆ ก็ให้ตักอาหาร มีถาด มีช้อน มีส้อม มีตะเกียบนะคะ ส่วนเครื่องดื่ม พวกชากาแฟก็มีตามปกติ มีขนมปังปิ้ง มีซุปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวดูอุ้ยน่ารักน่าชัง คือใช้ถาดนะคะ ไม่ได้ใช้จาน ตักมาอาหารทุกอย่างที่เขาจัดไว้เราก็ตักมาหมดทุกชนิดเลยนะคะ ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ